ปัญหาดินเป็นกรด ก็คือ pH มันต่ำนะครับต่ำถึงขนาดไหน 3 3.5 4 4.5 นี่มีความเป็นกรดความเป็นกรดจะเกิดโทษกับทุเรียนแบบไหนครับรากไม่ดูดอาหาร รากไม่ดูดอาหารแล้วจุลินทรีย์ชนิดร้ายที่เราเรียกว่าท็อป หรือไฟทอปธอร่ามันจะเติบโตได้ดีจะทำลายสวนทุเรียนของเราแล้วพัฒนามาเป็นเน่าคอดินได้ ของเราตรงนี้ฉีดลงดินไป เทคนิคของชาวสวนที่เอาไปทางเราบอกว่าในการฉีดพ่นสะสมอาหารทำใบ1ทำใบ2ทำใบ3ชาวสวนเอาไปฉีดพ่นใช้อัตรา2เท่าฉีดลงดินทุก45วัน ทำให้ผลผลิตเขาเพิ่มขึ้น1เท่าตัว2เท่าตัวเกิดขึ้นมาแล้วจากไม่ถึงล้านมาได้เกือบ4ล้านเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานด้วยเขาฉีดทุก45วันฉีดลงดินปกติ1ขวด1ซองนี้เราจะฉีดทำใบต่างๆเราทำใบสะสมอาหาร ในช่วงใบชุดสุดท้าย นะครับเราสามารถใช้2ขวด2ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรเพื่อเร่งใบแก่ได้ ทุเรียนของเรานะครับเราไปแนะนำชาวสวนได้เลยว่าทุเรียนของเราเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับถ้าใช้ชุดคู่หูแล้วเราไม่ทำสารก็ออก ถ้าหากว่าไม่ทำสารก็ออกดอกชาวสวนชอบไหม นะครับเขาจะชอบเพราะว่าเขาไม่อยากจะเสี่ยงในเรื่องของการทำสารแพคโค บิวตาโซนไม่ทำสารก็ออกแล้วเราเองบอกชาวสวนได้เลยว่าของเรากระตุ้นการแตกใบได้ดีให้เราทำ3ชุดใบ ทำ3ชุดใบชุดใบที่1ชุดใบที่2ชุดใบที่3ทำไมผมบอกแนะนำบอกว่าถ้าใช้ชุดคู่หูแล้วควรทำ3ชุดใบถ้าเราทำ3ชุดใบมันจะแก้ปัญหาต่างๆของเราได้เยอะแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างอากาศวิกฤตนะครับอากาศวิกฤตฝนตกชุกฝนแรงมากนะครับมันสามารถที่จะแก้ได้เพราะมีใบพอ หรือการไว้ลูกที่มากขึ้นแต่ลงครัวเยอะก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับแล้วทำให้ลูกมีรูปทรงที่ดีลูกทุเรียนมีรูปทรงที่ดีไม่บิดเบี้ยวนะครับไม่บิดเบี้ยวเราทำ3ชุดใบแล้วก็เราแก้ปัญหาต่างๆได้ วันนี้ผมจะแนะนำแต่ละในการทำชุดใบในการป้องกันเพี้ยจักจั่นต่างๆนะครับแล้วก็การเปิดตาดอกนะครับการดึงดอกแล้วการรักษาดอกรักษาลูกต่างๆทุกช่วงอายุจนตัดได้ดีไหมครับ
ดี
อธิบายให้ละเอียดลักษณะแบบนี้นี่คือสวนของผมเองนะครับแล้วก็ นะครับต้นขนาดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอหลังสวน500ต้นคือทำโอ้โห ผมนี่จะยากกว่าพวกเรานิดหนึ่งคือก่อนมาทำบริษัทนี้ต้องไปพี่ใหญ่ผมต้องไปทำสวนทุเรียนก่อน3ปี ผมต้องไปทำสวนทุเรียน3ปี นะครับคนที่มีสวนทุเรียนทุเรียนทำง่ายหรือทำยากครับ โอ้โหทุเรียนเรียนจบไหมครับ ไม่จบด้วยทำยากโอ้โหมัน เราแต่ผมเป็นมนุษย์ขยัน <laughs> โอ้โหผมทำวันหนึ่ง8-9 ชั่วโมงนะครับตากแดดตากโอ้โห จนคือเราทำงานหนักนะทำร่วมกับลูกน้องอีกคนหนึ่ง ครับผม
อาจารย์ครับขอเบรกนิด
ได้ครับ
พอดีอาจารย์พูดเรื่องการลดต้นทุนเนี่ย ผมยังติดใจอยู่อาจารย์เพราะว่า คือชาวสวนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ของเวอร์แพนเนี่ยผมใช้มานานแล้วอาจารย์ นะฮะ ตอนนี้ก็คือ เรายังติดอยู่ว่าเราต้องมิกเซอร์ลงไปกับ เคมี ดังนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเรายังมิกเซอร์อยู่เนี่ยมันก็ยังไม่ลดต้นทุน นะฮะ
ก็คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตอบแล้วก็ทีนี้ก็จะตอบทีหลังสุดแล้วก็คือว่าเราจะลดจำนวนสารเคมีหลายตัว นะครับเราจะลดจำนวนสารเคมีหลายตัวและก็ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับแล้วก็จะมีเคสที่เขาใช้ของเราแบบ ว่าละหำ แบบเชื่อมั่นนะครับ แปลกมากเลยนะครับชุดคู่หูนี้เวลาใช้แบบเชื่อมั่นนี่ผลผลิตออกมาได้เยอะมากและก็ลดต้นทุนได้จริงๆเดี๋ยวช่วงหลังเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับและคราวนี้สวนของผมเนี่ยคิดว่าอายุเท่าไหร่ได้ เฮียคิดว่าอายุเท่าไหร่ได้ครับ
2 ปี
4 ปีนะครับกี่ปีครับ กี่ปีครับ
3 ปีครึ่งครับ
2 ปี
3 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่ง
ฮะ
3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่งมารับตังค์100นะครับรางวัลเยอะนะครับพามาเยอะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
3 ปี 6 เดือนนะฮะ3 ปี 6 เดือนนะครับถ้าใช้ชุดคู่หูแล้วแบบเป็นแบบนี้สวยไหมครับ โอ้โหผมนี่สวยมากเลยตอนนั้นโทรหาคนมาสวนนะครับเราจัดสปอนเซอร์ไงเราจัดสปอนเซอร์สวนเองนะครับโอเคนะครับก็
ครึ่ง
ใช้แล้วใบเป็นแบบนี้สวยไหมครับ
ตัวใหญ่
และส่วนมากใบเป็นแบบนี้คนที่ใช้สวนของเราใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
กำลัง
โอเคนะครับอธิบายไปแล้วโอเคนะครับใช้ได้กับน้ำ1,000 ลิตรทุกช่วง นะครับคราวนี้พอเราจะเอาลูกแล้วนะครับเราจะเอาลูกแล้วนะครับเราก็ทำดอกนะครับเราก็ทำดอกตอนนี้ผมเองก็ให้ลูกชายนะครับข้างหลังนะลูกชายนะครับเมื่อก่อนตอนที่ทำร่วมกันเนี่ยนะครับ ตอนที่ทำมาร่วมกันลูกชายเนี่ย นะครับไม่รู้ไปไหนนะครับลูกชายไม่ค่อยขยันวัยรุ่นนะครับตื่นสายไม่ค่อยขยันแต่ผมมาอยู่ภาคตะวันออก 4-5 ปีเขาจำเป็นต้องขยัน ปรับปรุงนิสัยเลยตอนนี้ขยันมากตอนนี้รู้เรื่องทุเรียนเยอะมากเข้าสวนทุเรียนทุกวันนะครับผมทิ้ง สมบัติไว้ให้นะครับมีสวนยาง100 ไร่สวนปาล์ม50 ไร่สวนทุเรียน25 ไร่ให้เขาบริหารเองเลย ถ้าหากว่าเขาบริหารเองพี่ปนัดดาเขาได้เงินเองเขาจะขยันไหมครับ โอ้โหโคตรขยันเลยนะครับตอนนี้น้ำหนักลดไปนิดหน่อยนะฮะ เหลือ140 กิโลกว่าๆแล้ว <laughs> ลดไปนิดหน่อยนะนิดหน่อยแต่เขาทำดอกทำลูกเก่งนะครับทำลูกเก่งนะครับทำดอกผมเองกลับไปก็ชื่นชมบอกว่าน้องแม็ก500 ต้นของเราเป็นดอกสักกี่ต้นเป็นทุกต้นป้าเป็นทุกต้นถ้าเป็นทุกต้นดีไหมครับ นะครับเป็นทุกต้นผมเองก็พยายามไปแนะนำนะครับแนะนำ หลายๆแปลงหลายๆสวนแนะนำว่าใช้ชุดคู่หูรัดใบอ่อนไม่ร่วง แต่เป็นปีแรกก็เลยมีคนใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับบางคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างผมว่าใช้เถอะดีมันรัดแก้ปัญหาวิกฤตได้เขาบอกว่ามีขั้วเหนียวอยู่แล้วครับไม่เป็นไรคราวนี้ของผมติดดีไปชมสวนเขาที่เคยแนะนำปรากฏว่าของเขาขั้วเหนียวมากครับแต่ลูกไม่เหนียว นะครับลูกไม่เหนียวเนี่ยปัญหานะครับลูกลงใต้โคนหมดนะ <laughs> ลูกไม่เหนียวแต่ของเราลูกเหนียวด้วยนะครับเราทำให้เราสามารถที่จะไว้ลูกได้เยอะเดี๋ยวผมให้ดูไป ว่าเราใช้และประสบความสำเร็จได้อย่างไร นะครับนี่ก็ถ่ายรูปกันมานะครับถ้าหากว่าเราฉีดพ่นไปใบเราดีนะครับลูกเราดีนะครับเราใช้ชุดคู่หูเราก็นะครับมีความพอใจนะครับการเบ่งพูต่างๆที่สำคัญก็คือหลังเก็บเกี่ยวต้นไม่โทรมถ้าใช้ชุดคู่หูหลังเก็บเกี่ยวต้นไม่โทรมดีไหมครับ นะครับสุดๆนะฮะนะครับตอนนี้นะครับเป็นเท่าแก่แล้วผมเดี๋ยวเลื่อนกลับไปนิดหนึ่งผมไปเยี่ยมสวนนะครับแอบปลื้มใจ ใบดำทั้งสวนถ้าใบดำแบบนี้ดีไหมครับน้องว่าดีไหม ทั้ง